ช่วงนี้ไปติดตามสารคดีเฉลิมพระเกียรติแม่ของแผ่นดิน วันนี้เสนอตอนผ้าไหมไทยสายใยรักจากพระราชินีครับ
นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถตามเสด็จพระราชดำเนิน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเยี่ยมราษฎรที่จังหวัดนครพนม หลังประสบอุทกภัย ทำให้นาข้าวเสียหาย ครั้งนั้นได้ทอดพระเนตรสภาพชีวิตของราษฎรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีความยากลำบาก ทรงสังเกตว่าชาวบ้านที่รอนั่งเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จนั้น สวมใส่ผ้าไหมที่ทอเอง ลวดลายและสีสันสวยงาม นับเป็นจุดเริ่มต้น สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ มีพระราชสาวนีให้ส่งเสริมการทอผ้าไหมไว้เป็นอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ให้ครอบครัว ยามที่ประสบปัญหาการเกษตร ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ต้องการให้ราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดี
นับเป็นสิ่งน่าปลื้มใจที่ขณะนี้ชาวไทยและชาวต่างประเทศ หันมานิยมศิลปหัตถกรรมเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ โดยเฉพาะผ้าที่ทอด้วยมือ ซึ่งหากเราร่วมมือกันศึกษาอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งทอของเราให้มีคุณค่ายิ่งยิ่งขึ้น ศิลปหัตถกรรมเหล่านี้ ก็จะสืบทอดเป็นมรดกชิ้นงามทางวัฒนธรรมไปจนถึงลูกหลานของเราในอนาคต
ถึงแม้จะมีอุปสรรคต่างๆในระยะแรก ทั้งการใช้เส้นไหมจากต่างประเทศมาผสม ทำให้คุณภาพผ้าไหมลดลง หรือพันไหมที่ไม่เหมาะสม แต่จากสายพระเนตรอันยาวไกล ทรงทุ่มเท และพลิกฟื้นให้ผ้าไหมไทยกลับมามีคุณภาพงดงาม เป็นที่นิยม และเป็นที่ต้องการของตลาด ที่สำคัญ ผ้าไหมไทย คือภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่บอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ของไทยผ่านลวดลายผ้าไหม ประกอบกับภาพคุ้นตา ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงฉลองพระองค์ผ้าไหมอย่างงดงาม ในทุกที่ ทุกโอกาส ทั้งในประเทศ โดยเฉพาะเมื่อเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศ จนได้รับการถวายพระราชสมัญญา ในฐานะพระมารดาแห่งไหมไทย จนได้รับการยกย่องเทิดพระเกียรติจากหน่วยงานโลก อาทิเมื่อปี สองพันห้ ร้อยสามสิบห้า องค์การยูเนสโกได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญทองโบโรพุทโธและประกาศเกียรติคุณในฐานะที่ทรงส่งเสริมงานด้านศิลปะและการสร้างสรรค์โดยเฉพาะงานด้านหัตถกรรมสิ่งทอรวมทั้งอนุรักษ์ฟื้นฟูผ้าไทยไม่ให้สูญหายรวมถึงยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนผู้ยากไร้ในชนบท เช่นเดียวกับคณะกรรมาธิการหม่อนไหมสากลหรือ ไอ เอส ซี ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลหลุยส์ปาสเตอร์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เพื่อเทิดพระเกียรติคุณที่ทรงมีต่อวงการหม่อนไหมของโลก ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้พระราชทานเครื่องหมายตรานกยูงพระราชทาน เพื่อให้เป็นเครื่องหมายรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทยสี่ชนิด ได้แก่ตรานกยูงพระราชทานสีทอง สีเงิน สีน้ำเงิน และสีเขียว ซึ่งจดทะเบียนเป็นเครื่องหมายรับรองผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทยในต่างประเทศแล้ว สามสิบห้า ประเทศ
พระองค์ท่านก็รับสั่งว่างานของพระองค์ท่านต้องต่อเนื่อง นะคะต้องทำอย่างต่อเนื่อง ดูแลสมาชิกศิลปาชีพ ให้ เขามีความ สามารถแสดงความสามารถออกมาให้ได้มากขึ้นพระองค์ท่านทรงทำเนี่ยตั้งแต่ต้องเรียกว่าเชียร์ให้คนทำแล้วก็มาการตลาดด้วยแต่การตลาดของพระองค์ท่านเนี่ยไม่ได้มาคูณเท่านั้นเท่านี้เป็นกำไรนะคะ ซื้อมาแพงมาขาย เทียบกันไม่ได้อะนะคะแต่อยากให้คนได้รู้จักผ้าที่เป็นฝีมือของเพื่อนร่วมชาติด้วยกันเนี่ยแล้วก็ใช้ซิแล้วเป็นยังไงนะคะ
ถึงแม้ขณะนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะไม่เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรเหมือนแต่ก่อน แต่พระราชกรณียกิจเพื่อคนไทยยังคงสืบสานต่อไปนานเท่านาน ดังเช่นผ้าไหมไทยสายใยรักจากพระราชินีสู่ราษฎร